สวัสดีเด้อจ้า มื้อนี้แม่สิมาพาเฮ็ดครีม
จ้า
มา
ก่อนอื่นกะมักกดไลค์ ถูกใจกดแชร์นะจ้าเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจทางช่องครัวน้องเนยจ้า แม่ อีหยังแน่ก็แม่อิด
อุปกรณ์ก็บ่หลายเด้อจ้า เป็นนมจืดกล่องหนึ่ง เอาไว้ทางนี้
ยังนี่ก็มี
แล้วก็วิตามินอีจ้า ยี่ห้อใดก็ได้เนาะจ้า นี่แม่ซื้อมาแบบมันมีสี่อัน เอ้ย มีห้าอัน ประมาณ 45 บาทนะ 49 มื้อเนยแม่นลืมละ
ประมาณ 49 ละมั้ง
จ้า
จ้า
ซื้อนำเซเว่นหรือซื้อนำร้านขายยาก็ได้เด้อจ้า มันอาจสิหลายยี่ห้อ แล้วแต่ไผสิ
นำเซเว่นก็มีติแม่เนี่ย
จ้า แต่ว่าแม่ซื้อเซเว่น
มีนม
แล้วก็มีว่านหางจระเข้จ้า แม่ใส่ไปหลายเทื่อแล้วเด้นี่
จ้า
คือสิพออยู่ดอก
ป๊าด บ่หลายอย่างแม่บัดนี้
หนึ่ง สอง สาม เอ้ย หนึ่ง สอง สาม สี่อย่างจ้า มาเข้าขั้นตอนเลยจ้า
จ้า
เฮ็ดไปเตรียม ให้เตรียมไว้แล้ว เฮ็ดพร้อมๆ กันเลยนะจ้า นี่สี่ช้อน
บู๊ แม่สิเตรียมไว้แล้ว แม่ยังมาจักอยู่
คันผู้ใดมีข้าวเจ้าก็ข้าวเจ้าใส่อันสองช้อนนำก็ได้เด้อจ้า เพราะว่ามันสิวิตามินมันสิบ่แตกต่างกันไปอยู่ แต่ว่าอันนี้แม่ มื้อนี้แม่บ่มี แม่มีส่ำนี้ก็เอาส่ำนี้ ขั้นตอนไปแม่ก็สิมาล้างน้ำ
ล้างน้ำมามีดมา
แม่น
ครีมหน้าขาวของมีดจ้านี่ วางในบ่กล้าใส่นำจ้า แต่ว่าบ่มีหยังเป็นแบบแฮงนำเนาะ แต่ว่าเป็น
บ่แม่น เด็กน้อยมันใส่หยังก็ขาวแม่จ้า สูตรนี่สำหรับวัย 40 ขึ้นเด้อจ้า
บุ้ย แล้วว่าใส่ดอก แม่น ใส่ดอกแม่
<laughs> เพราะว่าเด็กน้อยอันเขาใส่อิหยังมันก็ขาวเนาะจ้า อันนี้หน้าแก่แล้ว
บำรุงหลายๆ อย่างที่แม่ จ้า เฮ็ดหยังต่อไปนี่
แม่ไปล้าง
โอ้ เอาไปล้าง
สิได้
นี่จ้า ประมาณนี้ เขาล้างเรียบร้อยแล้ว ข้างหน้าก็มีสองน้ำ
ล้างสองน้ำ
จ้า แล้วก็เอามาปั่น
ซื่อดอก
ปั่นบ่แม่
แม่น
ใส่แน่นี่ เอาแม่คือว่าคนตอนนั้นน่ะ คนมันตอนนี้บ่
ปั่นแล้วนะจ้า มันสิได้ไปเคี่ยว
อ๋อ เคี่ยวคนๆ มันเข้ากัน
จ้า ลงไปเลย
จ้า ต่อไปเอานมไปเลย กล่องหนึ่ง
นมจืดนี่ยี่ห้อใดก็ได้เด้อจ้านี่
กล้องเป็นไดกระทะก็บอกเนยเด้อจ้า แบบคอมเมนต์ดังๆ ได้เด้อจ้ากล้อง
เดี๋ยวแม่สิปั่น
ขาวโพดมัวโพดในกะ ในกับพยายามปรับปรุงคือกันจ้ากล้อง
ตอนนี้แม่สิปั่นเนาะ
จ้า
เอา ปั่น ไฟบ่เสียบ
ปุ๊บ ปึ๊บ นี่สละ
ออกไปเลยลูก จ้า ตอนปั่นนี่ขอเวลา
จ้า ตอนนี้ก็ปั่นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยจ้า เฮียบ่ได้เห็นจ้า เพราะว่ามันเสียงดังโพด <coughs> เทใส่แบบที่นี่ กรองได้บ่
กรอง
จ้า
เป็นเตรียมมาไปล้าง
แนวกรอง
แม่ก็ล้างให้สะอาดละจ้านี่
สะอาดทุกอย่างเลย
จ้า ซึ่งมันบ่ได้กินแล้ว เราสิได้ไปต้มอยู่
เทออกให้ดีได้ไหม
จ้า เอาแต่น้ำมัน
น้ำมันกับนมนี่ได้มี
แม่น นมเขาเว้ยเนาะ ลืมเด้อค่ะ 40 ขึ้น ยายอันผู้เป็นแม่นั่น ลาวเฮ็ด ลาวอายุ 59 เด้อจ้า หน้าลาวขาวขาว
เฮ็ดหน้าบ่แม่
แม่น แต่เก่าแม่บ่ได้ใส่ใจเนาะ คือแต่ว่า เฮ้ย เพิ่นเฒ่าแล้วเพิ่นเฮ็ดไปโลด ก็ของบ่ทันเฒ่าดอก แต่ว่าหน้าไปเบิ่งใส่กันนั่น ห่วย ลูกสาวเฒ่ากว่าแม่ <laughs> ยายลาวสอนไว้เนาะ เพิ่นเห็นแม่แต่เก่า แม่ก็บ่ค่อยเฮ็ดนำเพิ่นเนาะ เกิดเป็นคนผู้หญิงอย่าหยุดสวย ลาวหั่นว่าดอก แม่ก็ฟังหูไว้หูว่าก็เฉย
เออ มันงามเด้เนาะ อายุหลายเด้เนาะ
<laughs> เพิ่นอายุ 59 เนาะ เพิ่นนี่ก็ 60 61 62 อะ เพิ่นยังก็ได้
ตอนเพิ่นตายอายุเท่าใดวะมินแม่
59 ลูก
ลา ลาแม่ ลาแม่ ลา แม่ยินบ่แม่นยาย
อายุ ป.5
<laughs> ตกใจเบิด 59 ว่าซั่นเพิ่นว่า
แม่ว่าจะเอาไปล้าง
จ้ะ ให้เบิ่งใกล้ๆ น้ำนมเขา
ประมาณนี้เด้อจ้ะ แม่สิไปเคี่ยวเด้อบัดทีนี้
จ้ะ จ้ะ ต่อไปก็มาเคี่ยวจ้ะ แม่ใส่ไฟอ่อนๆ จ้ะ นี่ตั้งสิเลย
แม่สิใส่ไฟอีกจักหน่อยอยู่ในถ่านมันก้อนมุ่นโพด
ถ่านก้อนมุ่นโพดติ
แม่น มันสินานฮ้อน ไปใส่ไฟจักหน่อย
บ้านเฮาก็เริ่มหนาวแล้วเนาะ
หนาว
แบบแต่ก่อนมื้อวานนี่ฮ้อน มื้อนี้หนาว ฮ้อนหนาว นอน ฮ้อนหนาวอยู่จ้าช่วงนี้ ทำไมปรับบ่ทันนี่ก็สิเป็นไข้เป็นหวัดจ้าช่วงนี้
จมูกซิดๆ เลยบ่
เพราะว่าเอา มื้อวานมันฮ้อนเด้ มีแม่นบ่ล่ะ มื้อนี้มาหนาว เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่จ้า มันปรับอากาศดูโพด
มันก็สิเป็นเนื้อครีมขึ้น เดี๋ยวรอให้หม้อฮ้อนก่อน
จ้า ต่อไปก็คนๆๆ จ้า ไฟ เพิ่นว่าไฟแบบบ่แฮงว่าซั่น ลุกบุบๆ อยู่ที่มีด ใส่ฟืนจ้า ตอนแรกมันได้แล้ว ถ่านเลยสิมอดไปที่แม่โดนหลาย แต่เขาล้างเขา
เซาคนบ่ได้เด้นี่
เซาคนบ่ได้เด้
แม่น
สูตรหน้าขาวมีดบ่นี่แม่
หน้าสินิ่มนะจ้า
โอ้ ก็สินิ่มแล้วเนาะ บักหลายอย่างหนึ่ง
มีแต่นมข้าวกับ
มันเป็นแนวแต่มัน
นมจืด บำรุง แม่น
มันเลยแบบเป็นหลายอย่างแม่
จ้า มันใกล้จะได้แล้ว
รออยู่นี่แม่ คน แม่น คนรอรออยู่เนี่ย บ่พอหรอแม่
บ่
แม่จิ้มเลย
ข้าวมันสุกอยู่ เดี๋ยวมันสิบูดแล้ว
จ้า ตอนนี้ก็ใกล้ได้แล้วจ้า ตอนนี้ คนคนคนแหละ มันก็มีใส่ครีมเลย ยังบอกละจ้า หยุดคนบ่ได้เลย เป็นยังมี
มันสิไหม้หม้อ
ไว้แห้งๆ สิ
แม่น อุณหภูมิมันได้เสมอกัน
คนคน อู้ เนื้อขาวครีม แม่นจ้ะ จ้า ตอนนี้ก็ได้แล้วจ้า ได้ที่แล้ว ต่อไปก็สิ
แขนคักบ่ได้ มันสิบ่เข้าหน้าเฮาเนาะ
คนใส่ว่านจระเข้กับวิตามินอีมาเฮ็ด
จ้า ไป
จ้า ต่อไปก็ใส่ว่านจระเข้เข้ามาอีกก่อน
แม่น
จักบาทนี่แม่ ว่านจระเข้กันนี่
75 บาทจ้านี่
จ้า
ใส่เต็มๆ ช้อนเลยจ้า ผู้ใดมี
เบิดพอดีบ่แม่อิด
แม่น แต่ว่ามันยังอีกอยู่นี่ สิบีบใส่มันเบิดอยู่นี่
บุ้ย
มันใส่
มันหมุนได้
เนาะจ้า แม่สิเอาใส่มันเบิดก็สิพอดีเต็มช้อนพอดีล่ะ
เอาจนได้
มันเหลืออยู่
หน้าตาเพิ่นก็ยังแบบ บุ้ย ตั้งใจแฮง
ก็สิพอช้อนพอดี ทุกหยดเลย
จ้า ช่วงนี้ก็โควิดมาใหม่มีแม่เขาเอิ้น แม่น รอบสองมาแม่เทื่อนี้หนักกว่าเก่าพร้อมเด้แม่อิด
นั่น
ให้แบบทุกคนรักษาสุขภาพเจ้าของจ้า ทางกรุงเทพฯ นี่ว่าหนักบ่แม่อิด แม่น ได้เบิ่งข่าวบ่แม่อิด
ทางสมุทร
ปราการบ่
ปราการบ่ สมุทรสาครบ่ว่าเฮ้ย
บ่ฮู้ น่าจะปราการนี่ล่ะ
ใส่อันนี้อีกก่อน ได้หลายเติบ
หนักติแม่อิด
แม่น
จ้า ต่อไปก็ใส่วิตามินอีจ้า แม่บ่อวยพรมีแม่
อวยพรอีหยังน้อ อวยพรปีใหม่บ่
อวยพรบ่ให้หนีออกจากโรคภัยล่ะแม่
ขอให้ทุกคนนั่นร่างกายแข็งแรงนะจ้าเด้อ แนวใดบ่ดีแนว
เซฟตัวเจ้าของเด้อแม่
จ้า เอ้า
อุ้ย
มันมื่น <laughs> ว้าย ไปล้างก่อน
จ้า กักตัวอยู่เฮือนจ้า อยู่แต่บ้านเด้อแม่
แม่น
ซอยกันติ จ้า แม่เรื่องไอ้ทักเด้อแม่อิด
ไอ้ทักกลับไปเที่ยวอวยมาแล้วล่ะ ว่าคือวางได้ว่าเขากักตัวได้แม่ว่าซั่น
มาบ่ได้
มื้อใดล่ะสิฮอด
บ่โดนละ กักตัวอยู่จ้า อ้ายเพิ่นไปเที่ยวมาละจ้า ตอนนี้เพิ่นกักตัวอยู่
คนให้เข้ากันส่ำนี้ล่ะจ้า
จ้า
อยากให้ลองเฮ็ดเบิ่งอยู่เด้อจ้า ถ้ามีเวลามันก็บ่ได้เบิดหลายดอก อันเฮาซื้อ 75 บาท หรือเฮามีอยู่ต้นอยู่เฮือนก็ได้เด้อจ้า แต่ว่ามันหั้นบ่สะดวก เดี๋ยวมาล้างๆ แล้วก็ปั่นเฮ็ดได้เด้อจ้า แต่แม่เพิ่นเฮ็ดเพิ่นก็บ่ได้ซื้อแบบนี้ดอกอันนี้แม่
เราว่าแบบธรรมชาติอยู่บ้านเฮาแบบเป็นสดๆ ดีกว่าเนาะ
แต่เก่ายายเพิ่นปลูกไว้ มันตาย มันขี้ร้าย แม่กำลังสิปลูกใหม่อยู่นั่น จ้า ก็สิบ่ได้ซื้อ ก็สิได้ซื้อแต่อันนี้กับนม เดี๋ยวเด้อคน ใส่กว่าสิเบิดละจ้า มันบ่เสียง่ายดอก ได้ 3 อาทิตย์อยู่ดอก
แม่ใส่ผู้เดียวเนาะ
แม่น ใส่ตู้เย็นไว้นะจ้า
จ้า
ต้องเสียสละเวลาเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้า มันบ่ดีจังใดกะเม้นบอกแม่แหน่ สำหรับแม่ แม่ก็ส่ำเห็นนี่ล่ะจ้า คลิปเก่าๆ 2 เดือนที่ผ่านมาน่ะ แม่เบิ่งบ่ได้เลย
จ้า มันก็เข้าหน้าไผเข้าหน้ามันเนาะแม่เนาะ
จ้า แต่ว่าเน้น 40 ขึ้นไปล่ะจ้า คันอายุน้อยๆ ใส่อีหยังมันก็ขาวเนาะจ้า คือแต่เก่าใส่อีหยังมันก็ขาว
จ้า
แต่เก่าแม่ก็บ่ได้เฮ็ดเด้นี่ เพราะว่าเห็น
แล้วคนถืกบ่ถืกจ้ะ
ยายเพิ่นเฮ็ดอยู่แต่บ่ใส่ใจ คิดว่า โอ๊ย จั่งใดก็เฮ็ดโลด <laughs> วันนี้นี่เบิ่งบ่ได้เลยน่ะ
เรียบร้อยแล้วบ่แม่อิ้ดนี่
แม่หาปอกใส่ก่อน
จ้ะ
นี่ครีมอันนี้แม่ใช้แต่เก่า ขอโทษเถอะเนาะ ยี่ห้อใดก็ได้ ใช้นานเบิดดำเด้อจ้านี่ อันในกล่องนั่น ในขวดนั่น
จ้า
ใช้ได้ทุกมื้อเด้อจ้านี่ หรือเดี๋ยวมันลืมบอกตัวนี้วิธีใช้นี่ ทายามมันสิอาบน้ำนะจ้า ทุกมื้อยามมื้อแลง
ขวดหยังนี่แม่อิ้ด
ขวดยา
ขวดหยังก็ได้เบิดติแม่อิ้ดใส่ไว้
แม่น
จ้า
เดี๋ยวสิทาใส่มือลองเบิ่งอยู่ อันบ่ทาหน้าดอกเนาะจ้า แม่ก็เฮ็ดอีหลีใช้อีหลี บ่ทันได้อาบน้ำตอนนี้ ถ้าเฮาเฮ็ดให้มันแข็งคัก มันก็บ่ซึมเข้าหน้าแม่จ้า
จั่งซี้แล้วแม่ดีแล้ว
แม่น
จ้า